ครับวันนี้ก็ผมได้มีโอกาสนะครับได้มาร่วมในผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนกิริวัฒนศักดิ์ครับซึ่งวันนี้เนี่ยท่าน นายกนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนินนะครับในฐานะประธานสถานศึกษานะครับแล้วก็ท่านผู้บริการสถานศึกษานะครับแล้วก็วันนี้ผมคิดว่าทั้งสองท่านนะครับก็คงมีความ ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็มีความสุขใจนะครับที่ได้เห็นพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเป็นทั้งศิษย์เก่านะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนจากที่อื่นผู้ใจบุญนะครับได้มาร่วมบุญกันอย่างมากมายนะครับผมเชื่อมั่นว่าในวันนี้เนี่ยหลังจากที่โอเคได้มีการรวบรวมปัจจัยแล้วนะครับก็คงจะสามารถที่จะนำปัจจัยต่างๆเหล่านี้มาในการพัฒนาโรงเรียนกิริวัฒนศักดิ์นะครับซึ่งวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางท่านประธานสถานศึกษาตลอดจนท่านผู้อำนวยการนะครับที่ได้มีการพัฒนานะครับเพื่อให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ เด็กๆได้รับความรู้นะครับเพราะว่า เท่าที่ผมได้ทราบนะครับ ในโรงเรียนที่เด็กๆไปต่อที่อื่นเนี่ยได้รับความยอมรับนะครับและว่าเด็กของเรานั้นมีคุณภาพฉะนั้นก็คงจะต้องที่โรงเรียนของเราก็คงจะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับผู้ใจบุญนะครับแล้วก็ผู้ที่นำปัจจัยต่างๆมาร่วมบุญขออานิสงส์ผลบุญที่ทุกท่านได้ทำวันนี้ขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดก็สมในความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับขอขอบคุณครับ
สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่วัด โรงเรียนกิริวัฒนศักดิ์นะครับตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเข้าป่าเพื่อนำรายได้นะครับ เข้าสถานศึกษาโรงเรียนกิริวัฒนศักดิ์ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ สูงเนินบ้านฉันครับเก็บภาพบรรยากาศงานเข้าป่า สถานศึกษานะครับ โรงเรียนกิริวัฒนศักดิ์ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาสูงเนินบ้านฉันครับวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนกิรินะครับตำบลสูงเนินบ้านหนองสโนวัดหนองดุมโรงเรียนกิริวัฒนศักดิ์นะครับ ที่เดียวในประเทศไทยนะครับ บ้านหนองสโนวัดหนองดุมโรงเรียนกิรินะครับอ๋อ มนต์เสน่ห์นะครับหมู่บ้านนี้ บ้านเดียว3ชื่อนะครับ <laughs> บ้านหนองสโนโรงเรียนกิริ วัดหนองดุมสูงเนินบ้านฉันครับเก็บภาพบรรยากาศพระป่าสถานศึกษา นำรายได้นะครับเพื่อสร้างอาคาร ดนตรีไทยนะครับที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับโรงเรียนของ ท่านพ่อสมชายกิริวัฒนศักดิ์นะครับผู้ริเริ่มนะครับในการสร้างโรงเรียนแห่งนี้
มันตันพอดีไงไม่ทำ
เข้าป่าสามัคคี รายได้เพื่อ ทนุบำรุงสถานศึกษานะครับสูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่บ้านหนองสโนโรงเรียนกิริวัฒนศักดิ์ ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปนาทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธัง ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ปฏิภาหายสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายปริตังภูธมังคลัง
ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อาเวคิตจิตาปริตังภนันตุ สักเกกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตารุวนกาเนเคหวัตุมิกิเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวสมายักคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาธวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา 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 ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตวเรตวาปะระเมสัพพะปะโตสัมโพธิ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ปังสุกุรติวรานิ สัพปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิปังสุกุรติวรานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้หลายขอน้อมถวายบังสุกุลจีวร พร้อมด้วยภัตตาหาร และเครื่องสังฆทานกับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับซึ่งผ้าบังสุกุลจีวรพร้อมด้วยภัตตาหารกับทั้งเครื่องสังฆทานและของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
ครับเรียนเชิญ
ลำดับต่อไปจะเป็นการขึ้นถวายจตุปัจจัยนะคะ จะมีผู้ขึ้นถวายจำนวน10ท่านนะคะดังรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ 1. นายราชกิจกาดสูงเนิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนิน 2. นายประภัสสิริโสมผู้อำนวยการโรงเรียนกิริวัฒนศักดิ์และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุใหญ่ 3. ผู้อำนวยการพรพัฒน์เกื้อทิติพร
ซองปัจจัยล่ะครับ ซองปัจจัยล่ะ
ต่อไปจะเป็นรายชื่อผู้ขึ้นถวายสังฆทานนะคะ 1
นะครับท่านผู้นำชุมชนนะครับที่มาแล้วก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีของโรงเรียนของเราของชุมชนของเราของวัดของเราด้วยนะครับท่านที่เตรียมต้นผ้าป่ามาแล้วก็สามารถมาลงทะเบียนได้นะครับที่กองอำนวยการแล้วก็ หาที่จับจองที่นั่งนะครับในการ พักผ่อนก่อนนะครับสักครู่หนึ่งเราจะได้เข้าสู่พิธีการตั้งกองผ้าป่าเพื่อที่จะแห่ผ้าป่าด้วยกันนะครับ ในเวลา 9:25 น.นะครับมา ท่านสามารถนำต้นผ้าป่าไป รวมกันนะครับไปตั้งเพื่อที่จะแห่กองผ้าป่าด้วยกันได้ที่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนนะครับแล้วก็ในเวลา 9:30 น.นะครับจะได้เข้าสู่พิธีการแห่ต้นผ้าป่าด้วยกันนะครับในวันนี้ทางโรงเรียนกิริวัฒนศักดิ์ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ท่านผู้ปกครองและท่านผู้นำชุมชน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการองค์กรภาครัฐนะครับได้มาร่วมด้วยช่วยกันในการสนับสนุนการศึกษาของเราก็ดีใจนะครับทางโรงเรียนกิริวัฒนศักดิ์ดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับที่เห็นผู้ปกครองนะครับมาจากภายนอกมา กองพิธีการของเรานะครับมี ข้าวต้มมัดนะครับบริการทุกท่านนะครับก็สามารถมาหยิบไปรับประทานได้นะครับไปรับประทานนะครับ ครับผมแล้วก็บริเวณด้านข้างนะครับโอวัลตินน้ำร้อนๆนะครับก็สามารถไปบริการเด็กๆได้เลยนะครับในช่วงนี้
สำหรับท่านที่นะครับมาร่วมทอดผ้าป่าในวันนี้ก็สามารถนะครับมาหยิบ ข้าวต้มมัดของเราได้นะครับวันนี้จัดเตรียมไว้ให้หลายชุดนะครับที่ท่านได้รับประทานในช่วงเช้าโดยโรงเรียนกิริวัฒนศักดิ์ของเรานะครับ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต้นผ้าป่าที่นำมาแล้วนะครับเดี๋ยวต่อแถวลงทะเบียนได้เลยนะครับต่อแถวลงทะเบียนได้เลยวันนี้เห็นท่านผู้ปกครองนะครับผู้นำชุมชน ท่านผู้นำมาก็ดีใจนะครับเราก็ดีใจแล้วก็ขอขอบพระคุณอย่างใจจริงนะครับที่ท่านได้นำต้นผ้าป่ามาร่วมในการทอดผ้าป่าด้วยกันในวันนี้ครับ ในช่วงนี้ก็ฟังดนตรีนะครับจากลูกหลานกิริวัฒนศักดิ์ของเรานะครับจากลูกหลานชาวบ้านของเราได้บรรเลงดนตรีนะครับเพราะประกอบพิธีของเราให้ได้เข้าทางกันนั่นเองนะครับความสามารถนะครับของลูกหลานของเราโดยตรงทีที่ได้นำไปแข่งขันในระดับเขตพื้นที่นะครับได้รับเหรียญทองทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแข่งขันดนตรีไทย นะครับเป็นความสามารถของลูกหลานของเราเองแล้วก็ ท่านเข้ามาแล้วนะครับออกมาร่วมต่อยอด นะครับผ้าป่าที่เราเตรียมมานะครับไม่มีต้นผ้าป่านั้นไม่เป็นไรนะครับ 30 นาทีเราจะเริ่มแห่ต้นผ้าป่านะครับแล้วก็เมื่อแห่ต้นผ้าป่าเข้ามาแล้วนะครับเราจะได้เข้าสู่พิธีในส่วนของพิธีสงฆ์นะครับพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยพระเดชพระคุณพระครูถาวรกิจารักษ์นะครับเจ้าคณะอำเภอสูงเนินของเราเป็นองค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์นะครับแล้วก็ เราได้รับ ในช่วงนี้ทางกิริวัฒนศักดิ์ของเราก็ได้จัดกิจกรรมโครงการหลายอย่างนะครับให้ลูกหลานของเราได้พัฒนาตนเองทั้งทางด้านความรู้ทางด้านคุณธรรมมีโครงการโรงเรียนวิถีพุทธก็ได้ทำผ่านไปเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ในช่วงนี้ก็กำลังทำโครงการสถานศึกษาสีขาวนะครับ สถานศึกษาสีขาวนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่ปลอดอบายมุขทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นสุรายาเมายาเสพติดทุกอย่างให้ลูกหลานของเราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับทางโรงเรียนกิริวัฒนศักดิ์ก็กำลังดำเนินโครงการนี้นะครับเป็นโครงการศึกษาสีขาวระดับเพชรนะครับที่เราได้ดำเนินโครงการมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็เพื่อที่จะไม่ให้ลูกหลานของเรานี้ตกเป็นทาสของยาเสพติดนะครับวันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากท่านผู้ปกครองนะครับท่าน ผู้นำชุมชนท่านแขกผู้มีเกียรติผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มาร่วม พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี